สวัสดีครับคุณผู้ชมในการเปิดโลกพระคัมภีร์ของเรา ที่เราพบกันในเช้าวันอาทิตย์วันนี้ เรายังมองดูในเรื่องของแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ในภาพต่างๆที่นำเสนอมาหลายอาทิตย์ติดต่อกันในวันอาทิตย์นี้อยากจะพูดถึง บางส่วนที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์โดยตรงแต่เป็นเรื่องของแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ในส่วนของแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นที่รู้จักกันมากมายก็คือทะเลตายหรือ dead sea ที่ชื่อว่า dead sea หรือทะเลตายนั้นเพราะว่าในน้ำของทะเลนี้ ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ เพราะความเข้มของเกลือในทะเลตายซึ่งผสมอยู่กับน้ำ มีอยู่ประมาณ 27% ร้อยละ 27 ซึ่งโดยปกติน้ำทะเลทั่วไปจะมีอยู่เพียงร้อยละ 3 เท่านั้น ทำให้น้ำในทะเลตายนี้มีความเข้มข้นและคนที่ไปแสวงบุญที่ประเทศอิสราเอลแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์มักจะมีโอกาสไปลอยตัวในทะเลตายเพราะสามารถลอยตัวได้โดยที่ไม่จม เนื่องจากความเข้มของเกลือที่ผสมอยู่ในน้ำ แต่ความน่าสังเกตของแผ่นดินแห่งนี้ และได้ชื่อว่าเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นั้นแม้แต่ทะเลตายก็มีความน่าสนใจ ภาพที่เราเห็นอยู่บนจอเวลานี้เป็นภาพของส่วนของทะเลตายที่ได้น้ำได้แห้งไปแล้ว เราจะเห็นว่าเต็มไปด้วยผิวดินที่มีเกลือเต็มไปหมด น้ำในทะเลตายนั้นมีความเข้มมาก จนน้ำนั้นเมื่อแห้งจะกลายเป็นเกลือและที่แปลกก็คือว่าเกลือในทะเลตายนี้เป็นเกลือที่มีคุณภาพสูง มีแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติที่ดีเป็นพิเศษ มากไปกว่านั้นถ้าเรามองจากภาพดาวเทียม เราจะเห็นว่า ทะเลตายนั้นเป็นจุดที่ต้องบอกว่า น่าสนใจจริงๆอยู่ในประเทศอิสราเอลประเทศเล็กๆแต่ทะเลตายนี้ซึ่งแบ่งครึ่งระหว่างอิสราเอลกับจอร์แดน ฝั่งหนึ่งเป็นจอร์แดนฝั่งหนึ่งเป็นอิสราเอลผิวของดินบริเวณนี้ เป็นส่วนที่ต่ำที่สุดของผิวโลก เมื่อเทียบกับระดับน้ำทะเล นั่นหมายความว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลจำนวนหลายร้อยฟุต ความน่าสนใจของแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีเพียงแค่เป็นสถานที่ประสูติของพระเยซูเจ้าเป็นที่ทรงเจริญพระชน สิ้นพระชนและกลับคืนชีพ แต่ความน่าสนใจของแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นั้น ทะเลตายส่วนนี้เป็นส่วนที่ต่ำสุดของผิวโลก น้ำในทะเลตายเป็นน้ำที่มีคุณภาพของเกลือและมีแร่ธาตุที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติที่ดีจำนวนมาก เป็นส่วนที่ต่ำที่สุดของผิวโลก นี่คือความน่าสนใจของทะเลตายหรือแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นพืชผลที่ทะเลตายต้นอินทผลัมซึ่งเราเห็นในรูป อินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่มีรสหวานจัด เมื่อแห้งแล้วสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานและมีรสหวานเหมือนน้ำตาล แต่ที่น่าแปลกก็คือ ปลูกอยู่ริมทะเลตายเป็นส่วนใหญ่บริเวณที่ดินหลายแห่งเคยเป็นทะเลตายมาก่อนซึ่งดินนั้นมีความเค็มมาก แต่ผลของต้นอินทผลัมกลับหวานและมีคุณภาพของน้ำตาลสูงมาก นี่คือภาพของทะเลตายในเวลากลางวัน และภาพของทะเลตายเวลาเย็น มีความสวยงามและน้ำในทะเลตายนั้นอย่างที่ได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบ เป็นน้ำที่มีคุณสมบัติของเกลือและเป็นน้ำที่มีคุณสมบัติของแร่ธาตุที่ดีเหลือเกิน แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์สมชื่อแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เพราะในความเค็มและเข้มข้นของทะเลตาย กับผลิตผลไม้ที่หวาน จนกระทั่งมีคุณสมบัติสูงมากในความหวาน และในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นี้เอง ถ้าเราขึ้นไปทางเหนือของทะเลตายและขึ้นไปทางเหนือของประเทศอิสราเอล จะพบว่า ดินนั้นมีคุณภาพในการให้ผลผลิตที่แสนดี และในการศึกษาทางวิชาการพบว่าในดินนั้นมีคุณภาพของแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อพืชจำนวนมากกว่า 1,200 ถึง 1,500 ชนิด นั่นหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นจากแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แม้ในตัวแผ่นดินเอง ถ้าเรามองในมุมของแผ่นดิน เราพบว่ามีคุณสมบัติที่แสนดีมากมาย ในเวลาเดียวกัน แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นั้นที่ได้เล่าให้ฟังจากทะเลตายขึ้นมา ความน่าสนใจของพื้นที่ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ยังเป็นที่เกิดของศาสนาคริสต์ พระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิดที่นี่ เป็นความน่าสนใจของแผ่นดินนี้เช่นเดียวกัน พระองค์ทรงเสด็จสั่งสอน ปฏิบัติภารกิจมากมาย และสิ้นพระชนกลับคืนพระชนชีพก็บนแผ่นดินนี้ นอกจากนั้น เป็นแผ่นดินที่มีคุณค่าทางศาสนาทางจิตใจของพันธสัญญาเดิม ศาสนายิว ซึ่ง เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงมอบให้กับอับราฮัม แผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับลูกหลานของอับราฮัม และเป็นเครื่องหมายของพระพรของพระเจ้า ซึ่งอันที่จริงในการนำเสนอเปิดโลกพระคัมภีร์นั้นเราเคยได้คุยกันถึงแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นี้มาแล้ว ดังนั้นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์มีความน่าสนใจทะเลตายซึ่งเป็นทะเลที่มีความพิเศษ น้ำที่มีความพิเศษแผ่นดินที่มีความพิเศษส่วนที่ต่ำสุดของผิวโลกจึงน่าจะสะท้อนความจริงกับเราหลายอย่าง ความจริงที่ว่า แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินแห่งการแสวงบุญ เป็นแผ่นดินแห่งจิตใจสำหรับคริสตชนสำหรับผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าจำนวนมากมายในแต่ละปี ดังนั้นการพูดถึงแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์พูดถึงทะเลตายจึงเป็นความน่าสนใจสำหรับพวกเราในทะเลตายนี้ขอย้ำเป็นพิเศษว่า ในความเชื่อ ของพระคัมภีร์ ทะเลตายนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเมืองโซโดมกับโกโมรา ในหนังสือปฐมกาลบทที่ 18 ที่อับราฮัมเคยต่อรองขอพระเจ้าภาวนาเพื่อเมืองโซโดมจะได้รอดพ้นจากการถูกทำลาย เพราะความประพฤติที่ไม่ดีของประชาชน และเขาเชื่อกันว่า ความเค็มของน้ำในทะเลตายนี้ทำให้ระลึกถึงโซโดมโกโมราแต่ในความเป็นจริงนั้นเราทราบว่าเนื่องจากทะเลตายเป็นทะเลปิด และเป็นน้ำจากแม่น้ำจอร์แดนที่ไหลลงมาจากภาคเหนือ และลงมาจบที่นี่ เป็นระยะเวลานับพันปี หลายพันปีหมื่นปี การสะสมของน้ำที่ไม่มีทางออกไปสู่ทะเลใหญ่ ทำให้ค่อยๆสะสมแร่ธาตุที่มีคุณภาพและมีคุณค่า ข้อคิดที่สำคัญก็คือ แม้ตัวแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ก็ยังผลิตผลที่น่าประทับใจที่น่าทึ่งในเชิงของภูมิศาสตร์ ในเชิงของประวัติศาสตร์ และสาอะไรกับในเชิงของศาสนาความเชื่อของเรา แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์จึงสมควรแล้วที่ได้ชื่อว่าแผ่นดินที่พระเจ้าทรงอวยพร แผ่นดินแห่งการแสวงบุญ แผ่นดินแห่งการประทับอยู่ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าในความเชื่อของเราคริสตชน แผ่นดินนี้จึงเป็นเครื่องหมายของพระพรของพระเจ้า และถ้าจะถามว่าทำไมถึงนำเรื่องแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นี้มานำเสนอ จริงๆแล้วแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์คือที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ ไม่ว่าคริสตชนจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าประทับอยู่ที่นั่นที่นั่นจึงเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เสมอเมื่อมีพระเจ้าดังนั้นถ้าเราศึกษาแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เรารู้ถึงความพิเศษชีวิตคริสตชนของเราน่าจะเป็นคนพิเศษที่ประพฤติดีกระทำความดีเสมอสมกับที่พระเจ้าประทับอยู่กับพวกเราคริสตชนในชีวิตของเรา แล้วเราจะพบกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ